ครับขอเชิญพบกับ นักเรียนหกศูนย์เจ็ดครับคณะศิลป์ญี่ปุ่นของเรียนเซรุบำเพ็ญเพื่อนพวกเราเพื่อนของพวกเรา everybody ทุกคน everybody เอ้ รับกันหมดแล้ว โอ้ยป้ายมิวเอ้ยปิ้วป้ายปิว เพื่อนเพื่อนทุกคนเหนื่อยครับออกเดิน นี่มีแถมมาอีกคนหนึ่งเพื่อนห้องแปดของเราไม่มีเพื่อนครบครับเพื่อนไม่ไปค่ายมาคนเดียว ก็เลยมากับเพื่อนห้องเจ็ดเราเป็นเพื่อนสนิทของพวกเราเองแหละ เดินทางมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งครับ กว่าจะถึงก็นู่นน่ะ ตีห้าของอีกวัน นี่นี่เบลกับเบลอ๋อไม่ใช่เบลเมย์ครับเมย์กับกวาง กวางค่ะกวาง พูดพูดกวางค่ะ กวางค่ะ
กวางค่ะ
นี่น้องปอยกับน้องกุ๊กไก่นะคะเด็กสวนดุสิตได้ที่เรียนแล้วยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย กิฟ มีอะไรพูดกับเพื่อนๆหน่อย
เฮ้โอ้มายังอยู่อีกเหรอ อะไรอะทำไมไม่สัมภาษณ์อะ
พูดไปเลยอยากพูดอะไรก็พูด
ค่ะ ตอนนี้บอกว่าเศร้ามากบรรยากาศแบบว่าซึมๆมาก
เหนื่อยนะเดินทางแต่ตีห้า
เหนื่อยมาก ใช่ เมื่อเช้าเนี่ย
มาด้วยกันมาด้วยกัน
โคตรอะ ว่าจะตื่นไม่ได้ค่ะ ตื่นไม่ได้นะคะค่ะ
นี่คนนี้โทรปลุกผมเมื่อเช้า นี่แม่เมย์กับนุ้ยนะครับสนุกหรือเปล่าเนี่ยถามตรงๆนั่งนิ้วตั้งแต่ขามาแล้วสองคนเลยสนุกหรือเปล่า
สนุกสนุก
สสนุกหรือเปล่า
สนุกค่ะ
พูดดังๆหน่อย
สนุกมากค่ะ
อ่าขอบคุณครับ ตอนนี้สองคนนี้หลับไปแล้ว หลับหลับแล้ว
สองคนนี้ก็หลับแล้ว
สองคนนี้หลับแล้วเหมือนกันเอ้ยยังไม่หลับอยากให้หลับเหรอจะต่อยหลับเลย
อะไร
รู้สึกไงมาเที่ยวกับเพื่อนๆ
ก็ดี
เคยมาครั้งแรกปะเนี่ย
อันที่สอง
อ้าวแล้วครั้งที่สามอ่ะ แล้วตอนมสี่อ่ะ อ๋อมสี่ไม่ได้ไปอีก นี่หลับแล้วไม่อยากปลุกเลย ขึมขึมจัง สนุกหรือเปล่ามาเพื่อนเนี่ยมึงไม่ไม่ enjoy กับ เอแดนหน่อยเหรอ
อ่าไม่ละอยากพักผ่อนมากกว่า สนุกสนุกไหมอาร์ต
พักผ่อน
อาร์ตบอกสนุกเฮียอะไรล่ะ
อ๋อได้ยินอ่านใจออกแม่
อาร์ตบอกสนุกเฮียอะไร
นี่เพื่อนห้องสิบมารถยางแตก ยางแตกเพราะอะไรรู้ล่ะดูตัวดิ เดี๋ยวดูดูมันนอน เพื่อนทั้งสิบ สนุกหรือเปล่าครับมาที่นี่
หลับเป็นตายตั้งแต่เดินทางมาแล้วค่ะ
มันเหนื่อยหรือไง
ง่วงนะ
อ๋อ ง่วงนอนตื่นกี่โมง
หกโมง
นอนกี่โมง
เที่ยงคืน
เมื่อคืนทำอะไรอยู่
ดูหนังอยู่
กินข้าว กิน อ๋อ คุยโทรศัพท์คุยกับกิ๊ก แล้วเราอ่ะมีกิ๊กเปล่า
กิ๊กเหรอ ไม่รู้
มีมีกิ๊กหรือเปล่า
ไม่มี
เสียงสูง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ นี่ทีเด็ด ทีเด็ดห้องนี้ ทีเด็ดห้องนี้ชื่ออะไร
ชื่ออิน สวัสดีครับผม ผมชื่อเจวิตนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
นี่ ยินดีที่ได้รู้จัก Nice to meet you
Nice to meet you too, guys.
นี่ What your name?
อินชื่ออินทัช
Intas
yes
Yes อยากอยากรู้จักกันไหม
ยาก
อยาก เดี๋ยวพี่กรณ์ชื่อนนท์ไง รู้จักเหรอ แค่นี้